เด้อ กลับไปให้มีโชคมีชัยเด้อ ไผอยากมีโชคมีชัยมื้ออื่น
เจริญพรพ่อออกแม่ออกยามเช้าๆ อันนี้แม่นภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะ ญาติโยมพ่อลุงแม่ป้า โยมพ่อโยมแม่ทุกคนทุกท่าน อยู่ที่บ้านตาแหลวคือเก่าเนาะ นี่แหละ บรรยากาศก็สิลงช้าแน่เด้อ พ่อแม่ออก คลิปก็สิอัพลงช้าแน่ ก็ต้องขอโทษขออภัย เพราะว่าก็อิงตามสภาพแวดล้อมเนาะ <laughs> พ่อแม่ออก ถ้าติดเวะติดเพิ่นหลายกะ Jobang ก็ขอโทษขออภัยที่ว่าลงมีท่งมีทันเนาะ นี่แหละ คนก็สิหลายๆ เนาะ พ่อแม่ออก ยามเช้าๆ กำลังกะเกมสิเสิร์ฟบาตรได้นี่นะ เพิ่นกะกำลัง ทางนี้จะเป็นโฮงทานเนาะ พ่อแม่ออก โฮงทานเฝอหรือว่าข้าวเป้ประมาณนี้แหละ แม่ออกเพิ่นกะยามเช้าๆ เพิ่นกำลังรับประทานข้าวเป้ก่อนเนาะ แล้วกะฮอดตอนเสิร์ฟบาตรหยาดน้ำ Jobang ก็สิเบิ่งภาพบรรยากาศอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หรือว่าตอนตักบาตรประมาณนี้แหละ พ่อแม่ออก อันนี้แม่นภาพบรรยากาศยามเช้าๆ อยู่ทางบ่อนพิธีพี้นะ พ่อแม่ออก คณะพ่อแม่ออกกะเนี่ยกำลังถ่ายรูปกันอยู่ เก็บภาพเป็นที่ระลึกเนาะ
เอา ผู้ใดสิต่อยอดก็มา แม่ออก เกี่ยวต่อ เจ้าในเข้าสู่พิธีได้แม่ออก
พาขวัญเยอะ
ครูบาอาจารย์ฉันข้าวแล้วเข้าสู่พิธีเลย
คนก็สิมา
อันนี้แม่ออก
เข้ามาทางพิธีเนาะ พ่อแม่ออก
นางบัวลอย บ้านโศกน้อย ร่วมโมทนามา 2 บาท แล้วบอกชื่อโลด ก่อนลงบาตรใหญ่นี่แม่ออกชื่อแนวใด เว้ามา แม่ออกนุก มณีวร มาจากเมืองหาดทรายฟอง ร่วมโมทนามาอีก 100,000 กีบ สาธุ แล้วก็ตามมาด้วยแม่ออกอำภามร บ้านนาไห ร่วมโมทนามาอีก 100,000 กีบ สาธุ ขอบอกขอบใจบุญค้ำนำสู่
นะ เอาอันนี้ไป
มีรายชื่ออยู่ไหน อันนี้รถ
ตอนนี้ Jobang กะสิได้มาเอาภาพบรรยากาศเนาะ ทางพ่อออกแสง แก้ววิไลศักดิ์ เพิ่นได้เฮ็ดต้นนะ ก็เลยว่าสิมาให้เบิ่งเนาะ ทางป้ามอนเพิ่นได้เฮ็ดต้นไว้เฮ้อ อยู่ทางเลอต้น <laughs> อย่าพาเบิ่งแน่ ป้ามอนนี่นุ่งชุดงาม ผู้นั้นทุกอย่าง
เนาะ แล้วก็ได้เฮ็ดต้นเนาะ ເປັນມົງຄົນຊີວິດໃຫ້ແກ່ເນາະ ສາລີລິກະທາດ ດັ່ງນັ້ນເປັນເງິນນີ້ສອງ
ຕອນນີ້ພໍ່ແມ່ອອກກຳລັງຈະໄດ້ຕັກບາດຍາມເຊົ້າເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ ແລະບາດກະຊິຫຼາຍເນາະ ໂຕນີ້ຕີນເທົ້າເຮົາພາຍໃນເຂດ ຢູ່ໃນເຂດຕາແຫຼວ ແລ້ວກະມາແຕ່ໃນເມືອງແດ່ ປະມານນີ້ເນາະ.
ວີລະເສນ ແສງດາລາສັກເນາະ ເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ນີ້ເນາະ ສ້າງເຈດີເນາະ ຈຳນວນໜຶ່ງຕົ້ນເນາະ ຈຳນວນເງິນນີ້ 200,000 ກີບ ລວມກັນຕົ້ນສ້າງບາລະມີເນາະ ສ້າງພະເຈດີເນາະ ຈຳນວນໜຶ່ງຕົ້ນເນາະ ເປັນເງິນອີກ 200,000 ກີບ ສາທຸເນາະ ຄຸນພະລັດຕະນະໄຕແກ້ວທັງສາມປະການ ພະພຸດທະເຈົ້າ
ເຂົ້າສູ່ພິທີ ຕອນນີ້ເພິ່ນກະກຳລັງທະຍອຍມາໃສ່ບາດເນາະ ຍາມເຊົ້າໆແຫຼະ ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າ ແມ່ອອກເພິ່ນກະໄດ້ໃສ່ບາດຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ນີ້ເດ້ ຍາມເຊົ້າເນາະ ແລ້ວກະຈະໄດ້ມີການຢາດນ້ຳຖວາຍທານ ແລ້ວກະຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປກະຊິໃຫ້ເບິ່ງພາບບັນຍາກາດໄປນຳກັນເດ້ເນາະ. ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າ ໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ທຸກຄົນທຸກທ່ານ ເປັນບຸນເປັນກຸສົນທີ່ໄດ້ເຫັນໄດ້ຊົມນຳກັນເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ເອົາພາບບັນຍາກາດມາຕ້ອນມາຝາກເດີ. ແມ່ອອກເພິ່ນກະກຳລັງເຊີຢູ່ເນາະ ຕອນນີ້ກະ ແລ້ວເຮົາກະຊິເອົາພາບບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນ.
ເນາະ ເພິ່ນວ່າເນາະ ນາມສະກຸນກົມການເມືອງເພິ່ນວ່ານີ້ເນາະ ເພິ່ນຕໍ່ຍອດມາແລ້ວ 50,000 ກີບ
ເພິ່ນກຳລັງເຊີບາດເນາະ. ເພິ່ນກໍກຳລັງລຽນແຖວກັນເຂົ້າມາເນາະ.
ແນ່ນອນ ມາເອົາບຸນພີ່ນ້ອງ ມາເອົາບຸນພີ່ນ້ອງ ມາເອົາບຸນເນາະ ໄດ້ເຖິງບຸນ ໄດ້ເຖິງກຸສົນ ໄດ້ເຖິງຜົນທານເນາະ ຍາດໂຍມເຮົາເນາະ ຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກຢູ່ໃສ ໄດ້ຍິນມາກະໂລໂຫຂ່າວເຂົ້າມາ.
ແລ້ວ
<laughs>
หลวงเวียงจันทน์ แต่สะหวันนะเขต แต่เหนือ แต่ใต้ แต่ใกล้ แต่ไกล ก็พากันเดินทางเข้ามาอยู่ในปะรำพิธีพี้เด้อ หลังจากที่พระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ลงมาประจำที่แล้ว ก็จะได้เข้าสู่พิธีไหว้พระฮับศีลเนาะ ฮับพร หยาดน้ำเรียบร้อยเบิดแล้ว หลังจากที่เจ้าเมืองมาฮอด ก็จะได้เข้าสู่พิธีในการวางศิลาฤกษ์เนาะ สร้างใกล้ปะรำพิธีแด่ หลังจากที่วางศิลาฤกษ์แล้ว ทางคณะเจ้าภาพนะ ทางเจ้าภาพเจ้าบ้านเพิ่นจะได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้เนาะ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาออกตนญาติโยม เพื่อเป็นการ
สักการะ ตถากายสา สาเจวะ วันทามิ เต ตถาคเต ยาเน อาสาเน ฐาเน คามาเน จาปิ สัพ ทัง ขะมะถะ เม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ปิณฑะปาตานิ อัฏฐะปะริกขาโจรานิ อัฏฐะภูสิตัง กัปปะรุกขัง ปัจจะยะทานัง สะปะริวารัง ภิกขุสังฆัสสะ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตู อาทีนัญจา ญาตะกานัง กาลกะตานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่
อันนี้พี่น้องบ้านตาแหลวก็สินั่งจุ่มกันไว้นี่แหละ
ผู้เจริญ
กับพี่น้องเวียงจันทน์
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ก็สิอยู่
หมายมีท่านเจ้าภาพ แม่แสงทอง บัวติด มาจากนครหลวง ซึ่งได้น้อมนำมา มหาสังฆทาน พร้อมทั้งพี่น้องสะหวันนะเขต ปากสัน
นี่แม่เฒ่า ตะแหลว แม่เฒ่าม่อนแก้ว
พี่น้องที่อยู่ใกล้อยู่ไกล
คนนี้แม่เฒ่าม่อนแก้ว แม่เฒ่าเพชร
ธนบัตรปัจจัย
พระคุณจันโท
ดอกไม้ธูปเทียน
อันนี้ก็แม่เฒ่าเพชรอีกเนาะ นุ่งเสื้อดำ
ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวายให้แก่พระภิกขุสงฆ์
ผู้เฒ่าบ้าน
ขอพระภิกขุสงฆ์จงฮับ ฮับแล้ว
ได้บ้างบ่ทัน เอาฝ้ายมา เอาแม่ออกญาติโยมเด้อ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกๆ ท่าน เตรียมเสียงสาธุการอนุโมทนาพร้อมๆ กัน ໃຫ້ທາງແມ່ແສງທອງ ບົວຕິກ ພ້ອມດ້ວຍແມ່ຍ່າຄອນຄຳ ຈາກທາງສະຫວັນນະເຂດ.
ເຄີຍເຫັນໃສ່ບາດ.
ແມ່ຍ່າຄອນຄຳ ຈະເລີນພອນ ມາທາງໜ້າພີ້ ມາພີ້ ແມ່ຈອນ ແມ່ຈັນທະຈອນ ເຂົ້າມາ. ເອົາ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ. ເອົາ
ມັດຂຶ້ນສູງໆເລີຍ ຈິມมี่ ເຄັ່ງຂຶ້ນນີ້ບໍ່?
ເອົາ ເຄນ ເຄນພ້ອມໆກັນ.
ເອົາ ແມ່ຍ່າ ເອົາ.
ສາທຸ ສາທຸ ອະນຸໂມທາມິ ສາທຸ. ໃນຂັ້ນຕອນທີ່ການຖວາຍເຄື່ອງໄທຍະທານຕ່າງໆ ກໍສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໃນລຳດັບຕໍ່ໄປໃຫ້ທາງພໍ່ໃຫຍ່ສິລະວັດໄດ້ຄາລະວະຮັບພອນຈາກຄະນະສົງ ພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ.
ຍາທ່ານແກ້ວ ປະທານ ອບສ ເມືອງຈຳພອນເຮົາ. ມາ ໂຍມແມ່ ໂຍມແມ່ໃຫຍ່ມາ.
ເອົາເອື້ອຍ ມາ ມາ ມັດແຂນກ່ອນ ໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ ເຂົາຍັງບໍ່ທັນໄຂປະຕູລົດໃຫ້ເມືອດອກ ຢ່າພ້າວ ມັດແຂນກ່ອນ ຈຶ່ງວາງສິລາເລີກ ແລ້ວກໍອັນນັ້ນໂລດ.
ເພິ່ນກຳລັງ
ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ ຈະໄດ້ມັດແຂນ ລູກຫຼານກໍຟ້ອນໄປເລີຍເດີ.
ມັດແຂນແລ້ວກໍຟ້ອນ.
ນັ່ງລົງ.
ແມ່ອອກເຄນນີ້ກໍໄດ້.
ຄຸມເຄື່ອງສຽງໃຫ້ເພິ່ນ.
ໃນບ່ອນນີ້.
ບົດຟ້ອນລຳວົງລາວມາດຕະຖານ.
ໜຶ່ງ สอง สาม
ເອົາໄປກົດໄລກົດແຊຢ່າບ້າ
ຫຼວງວຽງຈັນ ຂໍອະນຸໂມທະນາສาธุการ ເປັນບຸນເປັນກຸສົນ. ສຳລັບຍາດໂຍມຜູ້ໃດຢາກຮ່ວມ ກະເຊີນເຂົ້າມາຮ່ວມໂມທະນານຳຄະນະກຳມະການ.
ຕອນນີ້ກະຖືວ່າອັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ ຖືວ່າແລ້ວແຫຼະເນາະ. ກະພິທີແມ່ນເພິ່ນນີ້ກະຊິໄດ້ອັນນັ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ເດີແມ່ເດີ ເດີ ກັບໄປໃຫ້ມີໂຊກມີໄຊເດີ. ໃຜຢากมีโชคมีชัย มื้ออื่นเอาป้ายรถเจ้าของเด้อแม่เด้อ ป้ายรถทุกคันเลยเด้อแม่เด้อ เฮงๆ เด้อแม่ออกเด้อ ขอบอกขอบใจหลายๆ ให้โชคให้หมาน ให้ฮั่งให้มี อยู่ดีมีแฮง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืน สาธุ
ຢ້ານເພິ່ນເນາະ. ຢືນເທ່ງໆເດີ ຢືນເທ່ງໆເດີ ຖ່າຍຮູບງາມໆເພິ່ນນີ້ ຢືນແບບເທ່ໆເລີຍເດີ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າໆ ຫຼັงจากที่ว่าได้ฟ้อนได้อันนั้นแล้วเนาะ เพิ่นเฮ็ดพิธีแล้วก็ได้เม้นเครื่องนั่นแหละ จัดเตรียมสถานที่ก็แล้ว สำเร็จพิธีแล้ว บัดนี้ก็ได้ ขั้นตอนต่อมานี่ก็จะได้เม้นเครื่อง ทำความสะอาดวัดวาพุทธศาสนาประมาณนี้ พ่อแม่ออก ขอให้บุญค้ำบุญชู อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่านเนาะ ที่ได้มารับชมเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆ มีพบอันผานมารอันฮ้าย สิ่งฮ้ายๆ ให้ปัดเป่าหายไปเนาะ ก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของ Jobang วันที่ 20 เดือน 2 เลยเด้นี่นะ Jobang มาเบิ่งแล้ว วันที่ 20 เดือน 2 ว่าซั่น แม่นเลยเด้นี่หว่า เพื่อเป็นที่ระลึกเลยเนาะ ตรงกับคล้ายกันเนาะ คล้ายวันคล้าย ฮะ โอ้ ก็กู้มื้อเลยเนาะ เบิ่งแน่ สามเณรสุกกู้นี่ โอ้ เจ้าว่ายาว <laughs> เจ้าเฮ็ดแนวเลอนี่ เจ้าเฮ็ดวิธีเลอ
มันเป็นตลอด
โอ้ เฮ็ดเมื่อ เฮ็ดเมื่อ เอา สิได้กู้ผ้าอันนี้ก่อน สาดอันเพิ่นเลย หญ้าเทียมนำเพิ่นก่อน พ่อแม่ออก เดี๋ยวเบิ่งกันคลิปหน้าเนาะ